สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนบ้าเห็ดภารกิจแอมฝาด้านโน้นเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวด้านนี้
โอ้
มีเบอร์ คิดดีขนาดนี้ เด็กจุงเลยนะ เจาะนิดเดียวก็ติดแล้ว เด็กอ้วน มีเด็กอ้วน อีเบจโอ้ย ยอมใส่เลยอีเบจ อีเบจอยากใส่มีนกมีนุ่มกันแล้ววะ ไปเบือนถูตวน
ตอนนี้ลืมยิงน็อต
ลืมยิงน็อต
ลืมยิงน็อตตรงนี้
เดี๋ยวพ่อวันนั้นเลยนี่ อันนั้นเลยว่าเขารักมากเพื่อนวันนั้น
<laughs> เป็นเงี้ยวเลยเนาะ
เออตุ้มเปียกตุ้มเปียกเก็บไงเนาะ หาหิวมานั่น
อือหือ กิจกรใจเอ
อันนี้แม่มาแม่มัน
อ
นี่จะเคยกินกับแบบนี้
ทุบกินบ่
เออ
ทุบได้บนหลังนะ
ใส่ปลาทู
ไม่ได้ว่างๆ
เอาให้ยังแมมคือสันเนี่ยหัน
เปิดคนแน่น่ะ
ฮะ
อาหารความนั่นน่ะเปิดได้น่ะ
บ่แม่นมันคือสันเนี่ยค่ะมันคือดิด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 ไปหัน
เดี๋ยว
อุ้ยมันมืดเลย
วัว อะไรจ้ะ อืม เอ้ยไปตีลูกยัง
ตอนนอนตีลูกไก่มาน่ะ
โน่
มานอนแม่ตีได้ดี
โอ้ รักลูกไม่เท่ากันต้น
ไม่เท่ากัน
โอ้โอ้โอ้
รักลูกไม่เท่ากันหมามันกับคน
นี่ตัวนี้บักใหญ่นี่ตัวนี้น้อยบัดนี้
มาก็ยังหักลูกไปเท่ากันเนาะเขายังว่าคน
เออเอาบ่ แม่นี่ตัวใดตะปบตะแปะนี่ โอ้ย
หมายังรักลูกไม่เท่ากัน
อืม
รักเลยนี่เพิ่นรักตัวใหญ่นี่ตัวน้อยตัวนี้ เอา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 ตัวนี้เอาเฮ้ยเอาหาแล้วไปลูกเลยคิดเปล่าไปละ เอาเฮ้ยเฮ้ยเอา จิกหัวกันบัดเอา เอาเอาเอาโดนตลอดไอ้ตัวเล็ก
อยากกินผู้เดียว
โดนตลอดไอ้ตัวเล็ก
แม่ก็บ่แพง
แม่มาแพงตัวเล็กน่ะ
แม่ก็บ่แพง
อ้ายก็บ่แพง
อายก็ยัง
เพราะบ้านมันถึงไม่ได้กินนม
เออโดนตลอด
บักอ้วนนี่กินผู้เดียว
อีหวานกินคนเดียว ไม่แต่หมาก็รักลูกเท่ากันเลยนะ
โอ้ย
เออ มาก็หักลูกบ่เท่ากันเบิ่งเอา
หมาไม่ว่าเบิ่ง
เหรอ เดี๋ยวเอาเพิ่มเติมก่อน
ตะเตเตตะเตเต
เฮ้ยเขาไม่รัก
ตะเตเต
ตามหาความรักตัวนี้
ตะเตเต
ตามหาความรัก
เฮ้ยพี่เอามาอ่อนโยะได้
เออ บ่ให้ลูกกินนม
ถึงว่าไงเนาะ
นี่มาให้นู่นตัวนี้ตัวนี้อีอ้วนเนี่ยมาให้กินนี่
ขอโทษ ขอโทษขอโทษ
นั่นเห็นบ่น่ะ เห็นบ่มาให้อีอ้วนกินเห็นบ่น่ะ เออลักกินอ้ายลักกินอ้ายอ้ายเฝ้ากินอ้าย อ้ายเฝ้ากินเฝ้ากิน เฮาบ่ฮู้อ้ายเฝ้ากินเลยเออมันบ่ฮู้เห็นบ่น่ะ อีนี่บ่ฮู้มันเป็นอีนั่นกิน
มันสองตัวเลยเนาะ
เออมันมีสองตัวเด้
ตัวเดียวมันจะไม่ บุญตาเมื่อน่ะเลยท่าน บุญตาเมื่อน่ะ
เฝ้ากินอ้ายเฝ้ากิน เขาบ่ฮู้ว่าโตกินน่ะ เฝ้ากินเฝ้ากิน เฝ้ากินเฝ้ากิน
กินน้ำเก่งเลยคือว่าน้ำ
อย่าลืมเติมน้ำให้หมาเจ้าเด้อนะน้อง สิหมดนะ
เนี่ย
น้ำหมา
เออ น้ำหมาน้ำแมวน้ำไก่
โอ้ มึงก็ให้มันกินแน่นะ
เนาะ
เห็นบ่ โตเพิ่นแพงนี่ มาดามเบิ่งนี่ เพิ่นหอม เพิ่นเลีย
ไม่อ้วนเนาะ
ตะเตเต ตะเตเต เห็นบ่ โตเพิ่นแพงนะ เพิ่นเลีย เพิ่นหอม โตเพิ่นบ่แพงแล้วกัดมัน โอ้ แนวนี้บ่ เขาว่าฮักลูกบ่เท่ากัน
มันเป็นหมานี่
หมาก็ยังฮักลูกบ่เท่ากันเนาะพี่น้องเอ้ย มันเรื่องจริงเด้อ ข้อยสิบอกให้
แม่เขาอ้วน เขาอ้วนต่างกันเนาะ
ตัวใดเขาแพงเขาก็ให้กินหลาย ตัวใดเขาซังเขาก็บ่ให้กิน
กำลังตัดโปรไฟล์อยู่ โอ้โห อยู่เยียงก่อนนะ
มาดามพูดคนเดียวแล้ว น่ะ เห็นบ่น่ะ โตเพิ่นแพงน่ะ เห็นบ่น่ะ เห็นบ่น่ะ โตเพิ่นแพงน่ะ เห็นบ่น่ะ
แพงลูกตัวนี้
เห็นบ่น่ะ
แพงตัวนี้
เออ เห็นบ่น่ะ
ตัวน้อยเพิ่นบ่แพง
สิกัดอีกแหละ น่ะ บ่ให้กินหั่น
เออ แพงลูกตัวใหญ่นี่ เออ เอาตาไปด้วย ไปด้วย ไปด้วยคุณแม่ เออ ไปสองตัวแล้ว ตัวนี้ได้นี่
แล่นนำเขา มาเลย มาเลย เขาบ่แพงก็มา
เออ ไป
รถสิเหยียบได้
ไม่รัก พาลูกไปใส่ไปส่งเฮือนบ่น่ะ
เออ ไปส่งเฮือน พาเมือ
เช่า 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 เช่า
โชคมานี่ไว้ อ้ายไว้
ไปแล้ว กลับมาแล้ว แล้ว แล้ว
มานี่เลย มาหาแม่น้องมึงนี่ เออ
แม่มันอยู่บ้านคุณเหรอ เออ อ๋อ
มาหาแม่น้องเลย เออ มาหาแม่น้องมึงน่ะ บอกมา มาหาแม่น้องมึง
ว่ามา มานั่งลูกมัน
อย่ามันโตหันน่ะ หันลูกเจ้าหัน เอาหัน เข้าป่าเลยหัน
เหี่ยว
<laughs>
นี่เขามาแฟนเพิ่น
เจ้าก็แพงเลย เขาบ่แพงก็ได้
<laughs>
คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ